ผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรีเปิดสะพานลอยน้ำส่งเสริมการท่องเที่ยวเกาะลอยพร้อมให้นักท่องเที่ยวเข้าเยี่ยมชมแล้วครับ นายธวัชชัยศรีทองผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรีเป็นประธานในพิธีเปิดสะพานลอยน้ำส่งเสริมการท่องเที่ยวเกาะลอยระยะที่สองครับซึ่งเป็นระยะเสร็จสมบูรณ์แล้วมีความยาว หนึ่งร้อยสี่สิบจุดสอง เมตร บนทะเลอ่าวศรีราชาใช้งบประมาณสนับสนุนจากสำนักงบประมาณผ่านโครงการพัฒนาระเบียงเศรษฐกิจพิเศษภาคตะวันออกหรือ อี อี ซี และสำนักงบประมาณเพื่อสนับสนุนการพัฒนาศักยภาพทางการท่องเที่ยวสร้างแหล่งท่องเที่ยวใหม่ในเขตเมืองศรีราชาสอดรับยุทธศาสตร์ชาติโดยมีระยะทางรวมทั้งหมด สี่ร้อยยี่สิบแปดจุดสอง เมตร เชื่อว่าจะสามารถยกระดับให้อำเภอศรีราชาเป็นเมืองท่องเที่ยวนานาชาติส่งเสริมการท่องเที่ยวให้มีมาตรฐานสากลเต็มไปด้วยสีสันของกิจกรรมต่างๆอีกทั้งยังเป็นการปรับปรุงทัศนียภาพให้สวยงามมีจุดชมวิวในทะเลที่สร้างจุดขายเพื่อดึงดูดให้นักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและต่างชาติเดินทางเข้ามาท่องเที่ยวพักผ่อนหย่อนใจสมกับเป็นเมืองท่องเที่ยวสำคัญของจังหวัดชลบุรีครับ โครงการสะพานลอยน้ำส่งเสริมการท่องเที่ยวเกาะลอยเทศบาลเมืองศรีราชากำหนดการก่อสร้างไว้ สาม ระยะระยะทางรวม สี่ร้อยสามสิบเจ็ดจุดสอง เมตร รวมงบประมาณทั้งสิ้น สองร้อยสี่สิบหกล้านสี่แสนเก้าหมื่นหกพัน บาท วัสดุหลักของตัวโป๊ะลอยน้ำทำมาจาก เอช ดี พี อี Flooding Platform ที่นำเข้ามาจากเกาหลีใต้ วัสดุจะมีความคงทนใช้งานได้ยาวนานมากกว่า สิบ ปี เป็นวัสดุที่มีมาตรฐานความคงทนแข็งแรงและทนต่อการถูกกัดกร่อนทั้งสภาพอากาศ สภาพน้ำ พื้นผิวสัมผัสน้ำ สภาพน้ำขึ้นน้ำลง ตามธรรมชาติได้ดี มีความปลอดภัย สวยงาม ดูแลรักษาง่าย และไม่ทำปฏิกิริยากับน้ำทะเล ถือเป็นคุณสมบัติพิเศษที่ทำให้วัสดุนี้ค่อนข้างมีราคาสูงตามคุณสมบัติครับ